แม่ครับ คนขายผลไม้บอกว่าวันนี้ วันโชคดีของผม เขาให้สตรอเบอรี่พวกนี้มาด้วย ลูก น่าจะกลับไปพักผ่อนหน่อยนะ ทำไมยังอยู่นี่อีกล่ะ แม่ ผมทำก็เพราะชอบนะครับ แม่กำลังทำงานอยู่แท้ๆ ผมจะกลับก่อนได้ยังไง อีกอย่าง แม่ครับ ไม่มีอะไรนะจ๊ะ วันนี้เหนื่อยมากแล้ว ไปกันเถอะ ทำไมแม่มองแบบนั้นล่ะ ตายจริง คือว่า ผมขอคุยสักเดี๋ยวสิครับ อ๋อ ขอโทษนะคะ วันนี้ปลาขายหมดแล้วค่ะ จังหวะนรกจริงๆ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คุณแม่ แต่ผมอยากคุยกับนักเรียนคนนั้น ไม่ทราบว่าคุณแม่เป็นแม่ของเขาเหรอครับ ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะ แม่ฉันดูกังวลแล้วก็สับสนมากเลย สงสัยจังว่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ไม่เรียนเหรอ ไม่อยากอะ ยองกุ๊กในอดีต ฉันต้องแสดงให้แม่เห็นว่าจะเติบโตให้ดีมันเป็นยังไง ผมไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะครับ ผมเป็นพีดีอยู่สถานีโทรทัศน์ KBC อยู่มายองฮันครับ อะไรนะ งั้นคุณก็เป็นคนที่ทำรายการสิ่งนี้เกิดขึ้นในโลกเหรอคะ ก็ไม่เชิงครับ ผมมาจากสาขาภาพยนตร์และการแสดง ส่วนคนข้างๆผม ฉันชเวอึนซอก เป็นนักเขียนค่ะ ฮะ นักเขียนชื่อดัง ชเวอึนซอก งั้นเหรอ แต่ฉันเคยได้ยินชื่อเสียงเธอมาก่อน ผู้สร้างเรตติ้งสูงสุดเจ้าแห่งนักเขียนบทชเวอึนซอก ผลงานแรกของเธอดังระเบิด และผลงานต่อๆมาก็ดังระเบิดติดต่อกันมาเรื่อยๆ เธอเป็นนักเขียนที่โดดเด่นในหลายๆช่อง รวมถึง KBC ด้วย แต่ไม่ว่าเธอจะเป็นนักเขียนที่เก่งแค่ไหน แต่ว่ากันว่าฉากถูกเขียน โดยหัวหน้าแผนกละคร เธอเป็นคนที่มีปากมีเสียงในวงการ เธอ ผู้กำกับละครที่สถานีถ่ายทอด KBC ในอนาคต ฉันได้เจอคนแบบเธอในชาติก่อนไหมนะ คนดังพวกนี้ มาทำอะไรที่นี่ พวกเขาไม่น่าเกี่ยวข้องอะไรกับฉันชาติก่อนนี่นา ผมเห็นเขาในตลาดตอนกลางวัน เขาพิเศษมาก และเสียงก็ดีมากๆเลยด้วย ฮ่าฮ่าขอบคุณฮะ แต่ขอถามตรงๆเลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าลูกชายคุณสนใจอยากเป็นนักแสดงเด็กไหม อะไรนะ นักแสดงเด็กเหรอคะ ครับ เขาดูเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ ถ้ายังไงติดต่อเราได้เลยนะครับ ฉันตั้งใจว่าจะไม่ซ้ำรอยชาติที่แล้ว ฉันจะละเลยแม่และฆ่าแม่แบบนั้นไม่ได้ ฉันสาบานไว้แล้วว่าจะใช้ชีวิตนี้เพื่อแม่ของฉัน เพราะงั้น ถ้าฉันพยายามมากอีกหน่อย นี่ เจ้าหนู เธอชื่ออะไรล่ะ นักแสดง จางยองกุ๊กครับ ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเป็นนักแสดงอีกแล้ว แล้วนี่มันอะไรกัน ยองกุ๊ก ความฝันในอนาคตของเธอคืออะไร เป็นข้าราชการครับ เป็นครูมาตั้งนาน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยิน คนบอกว่าอยากรับราชการ อยากทำอะไรล่ะ แม่เธออยากให้เป็นอะไร ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นอะไรดี ครูเข้าใจ แต่ทำไมเธอถึงอยากเป็นข้าราชการล่ะ มันเป็นอาชีพที่มั่นคงครับ เทียบกับทำงานเอกชน ความเสี่ยงมันน้อย แถมเงินเดือนก็ดี ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับแม่ผมด้วย เจ้าเด็กนี่ เขาเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าจะเรียกว่าเด็กได้เลยนะเนี่ย หลังๆ เวลาคุยกับเขา ฉันรู้สึกเหมือนกำลังคุยกันกับเพื่อนฉันอยู่เลย เขาเป็นห่วงแม่สินะ แล้วเธอจะทำอะไร ระหว่างปิดเทอมหน้าร้อนน่ะ ฤดูหน้าร้อนเป็นฤดูปลาไพผมจะพยายามขายปลาครับ เพราะปลาไพอร่อยมากๆ ส่วนเวลาที่เหลือ ก็จะเรียนภาษาอังกฤษครับ แล้วตอนไหนจะได้เล่นสนุกในช่วงปิดเทอมล่ะ ฉันได้ยินมาว่ามีชาวประมงหนุ่มมือฉมังที่ตลาดนำฮัง แต่ ข่าวลือแพร่ออกไปแล้วเหรอครับ ตอนน้ำทะเลขึ้นมันจำเป็นต้องลากอวน เพื่อจะได้ขายปลาเยอะขึ้น ก็ได้ ก็ได้ เธอไปได้แล้ว ครับ จางยองกุ๊ก ครับ เอานี่ไปสิ คู่มือที่รวมบทเรียนทั้งหมด ขอบคุณครับ แล้วก็ ฉันขอโทษที่สงสัยเธอคราวก่อน ดูแลแม่ดีๆล่ะ ว่าแต่ ยองกุ๊ก ครูขอถามอะไรหน่อย ทำไมจู่ๆ เธอถึงมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นักล่ะ เพราะผมตายมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ฉันออกจากห้องสมุดดึกเกินไปหน่อยแฮะ เป็นห่วงแม่จัง วันนี้ทำงานง่ายมาก เพราะฉันจองไว้แล้ว ฉันเลยทำงานสะบัดไปเลย ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต บางคนคงบอกว่าความสุขคือความรัก หลายคนคงบอกว่าเงิน ค่ะ ฉันเข้าใจ ทุกคนไร้ทางออก เพราะยากจน และเมื่อพวกเขารวยขึ้นมา ความต้องการก็บังตาไปซะแล้ว แม่เหรอ คุยกับใครน่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ แต่ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม จู่ๆ คุณก็ขึ้นค่าเช่าแบบนี้ ฉันพูดได้เลยว่า ฉันยอมทิ้งเงินหลังจากกลับมามีชีวิตอีกครั้ง บ้าบอ ยังไม่ถึงปีเลย ที่พวกเขาเซ็นสัญญา แล้วจู่ๆมาขึ้นค่าเช่าแบบนี้เนี่ยนะ พวกเขาไม่ได้เงินมัดจำหรอ ใครจ่ายมัดจำบ้าน ค่ะ ฉันขอเวลา1 สัปดาห์ เงิน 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 ฉันต้องหาเงิน หาปลาเหรอ ไม่พอจ่ายค่าเช่าที่เกินกำหนดแน่ งานพิเศษเหรอ ไม่ ใครจะให้เด็กอายุเท่านี้ทำงานกันล่ะ แม่งเอ๋ย เด็กม.ต้น จะหาเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงวะ ฉันแก้ปัญหาทันทีแบบนี้ไม่ได้เลย ฮัลโหล ผม จางยองกุก ที่คุณเจอที่ตลาดนำพังก่อนหน้านี้ครับ อ้าว ยองกุก ผมมีคำถามครับ คุณจ่ายให้ผม ได้มากเท่าไหร่ครับ